เฮือนพุ่นละเฮือนใหม่
อ๋อมือหุ่นบ่
แม่นเพิ่งน่ะ
อ๋อโดยโดยโดย
หากะเบิดวานนี้ก็สิมากองใหม่อีก
อ๋อเบิ่งวันนี้สิมาเอาขึ้นเข้ามาอีก
โดย
อ๋อพี่น้องพี่น้องไอ้น้องพามีเพิ่นอ่ะทางเบาจิตตอนช่างตอนนั้นน่ะเพิ่นมาเอาแล้วบ่
อันก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เอาแบบว่าอ่าช่วงช่วงหนึ่งแบบผู้ใหญ่เพิ่นเงียบหั้นนะ เงียบประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแหละเราก็เลยบ่มีเงินก็เลยว่าขาย
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาพบมาพบกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือน อ่าของน้อง ลุงเนาะพี่น้องเนาะลุงของน้องธงเพิ่น อ่าก็มาครับ อ่าบ่าวแสนเพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ข่าวว่าบ่าวแสนมาถามเรื่องงัวเรื่องหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็เข้าไป อ่าติดตามรับชมหรือว่าโอ้ไปร่วมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปพี่น้องเลย ไป
นอนเดี๋ยวนี้แหละก็เลยเพิ่นเอามาปะไว้กับแม่
อืม
แต่ทุกคนผู้อยากเฮ็ดให้ลูกหั้นนะเขาอยู่น้ำกันมาได้ห้าปีเลยแหละ
อืม
ตั้งแต่ พ่อเพิ่นเสียพุ่นแหละ
สบายดีได้ไหมเด้อ
สบายดี
ว่าเอาสบายดีว่าแสนว่าแวนเพิ่น
สบายดีเนาะ
โอ้เด็ดเด็ดเลยพี่น้อง
พอ
อ่า
พิงเพิ่น
ไผชานี่โอ้สบายดีน้องธง
เสียและนี่นั่นพอไหม้
โอ ใส่หมวกจนบ่จื้อพี่น้องเลย
จังซี่นะ
มันร้อนแดดนะ
<laughs> อ๋อ
อากาศร้อนแน่มื้อนี้เนาะ
เออ
ก็พอดีว่า
อันนี้คือในเฮือนของ
ผู้ใหญ่เพิ่นให้
ป้านี่แหละ
ของป้าของลุงเจ้าบ่
โดย
อ่างัวนะ
อ๋อ
เด้เฮือนของน้องเองก็ทางนั้น
เฮือนของน้องตัวก่อนหลังนี้เนาะ
งัวตัวนี้ไว้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่น
อ๋อคือคือปัจจุบันนี้บ่ได้มีไผอยู่แล้วบ่
เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อนะห้าพัน
ก็ยังบ่มีไผอยู่ตอนนี้นะ
อืม
ก็ว่าสิมาอยู่ตอนที่มาเฮ็ดทานนี่แหละแต่
อ๋อ
ทางป้ามันก็ยังบ่แล้วเวียกอันเฮ็ดอันนี้อยู่เดะ
เพราะว่าเพิ่น
ถ้าเพิ่นแล้วเวียกอันนี้แล้วอัน
อ๋อ คือเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเกียมกะเฮ็ดหยังเกาะน่ะ
เจ้าของเพิ่นสินั่นอยู่บ่ล่ะเนาะ
เพิ่นที่อันผูกแขนนี่แหละ
จังว่าแหละ
ผูกแขนบ่
โดย
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
โดยโดยอ๋อเฮือนน้องธงแต่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝากเพิ่น ของเพิ่นก่อนได้เนาะ
อ่า หลังนี้แหละพี่น้องเอ้ย
บางเทื่อเพิ่นก็ว่าเอาตัว้นี้ไปแล้วก็
โอ
บ
แต่ต่อนนี้ก็คือสิบ่
อ่าบ่มี
อ่าบ่ได้อยู่พุ่นน่ะเนาะคือไปอยู่หลังใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เครื่อง เนาะ
อ๋อ
แม่หันบ่มีหยัง อันที่ซอยลูกหั้นนะแล้วก็มีแต่ทางเพิ่นหันเบิด
โดย โอ้
มีบ่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่
ก็ลูกเคยบ่ เพิ่นมาบ่
เนาะเขาบัดอ่า ลาวบัดให้มาถามเจ้าบัด
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็ให้มาถามคือเก่า
แม่เฒ่า ลูกเคยให้ลูกเคยให้แม่ถามแม่เฒ่าแม่เฒ่าไปถามลูกเคยเอ้าพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ จักสิว่าจั่งใดแอ๊ะแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม ถึงได้บ่แชนคือแบบงัวนี่เพิ่นบ่อยได้เกาะ
อ่าเพิ่นทางแม่ยายตาเพิ่นว่าเห็นได้เบิ่งในคลิปบ่เสียงเนาะเพิ่นก็
อ๋อ
อ่า ว่าอยากไถ่งัวตัวนี้ไว้ไถ่ชีวิตงัวตัวนี้ไว้แม่น
อ๋อถ่ายชีวิตงัวตัวนี้ไว้
อ่าเพิ่นโทรมาถามเมื่อเช้านี้เนาะ
อ๋อ
อ่า
โดยโดยโดย ครับวันนี้ก็คือ
แต่ว่าเพิ่นอยากรู้ราคางัวก่อนน่ะนะว่าเพิ่นสิ
หูคางงัวเนาะ
เท่าใดหั้นนะวันนี้ทางบ่แสนก็ว่ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่า เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นในคลิปเบาเสียงเนาะทางเบาเสียงเพิ่นเอาลงเนาะเมื่อเช้านี้
อืม อ๋อ บ่เสียงเนาะ
ยังน้อยอยู่งัวนี่กัน
ยังน้อยแม่นแม่น
ยังน้อยอยู่เนาะ
ก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใด
เออแม่นๆแต่ว่าเรื่องเพิ่นอ่าหลังจากที่ว่าถ่ายไว้แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมอบให้ไผก็บ่ฮู้พี่น้องอันนี้อันนี้ต้องไว้อีกเทื่อหนึ่งก่อนเนาะ
แม่น แม่น
อ่าต้องต้องเว้าอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าว่าเราคุยกันเรื่องมันที่ว่าเพิ่นสิอ่า ให้บ่หั้นนะ
โอ
ให้เราไปถ่ายบ่หั้นนะ
้ ซ้ำนี่แหละบ่แซนเด้
หือ
ซ้ำนี่แหละงัวบ่เผยสามตัวเลย
อ๋อที่ว่ามันเจ็บท้องแม่นบ่
แม่น
โอ้ย
อ้าวเพิ่นคันว่าจั่งซั้นก็ เอาเป็นเงินไปซื้อเอาก็ซื้อเพิ่นก็ว่าซั้นลูกเขยก็ได้
แม่น เอาเป็นเงินบ่แม่
อ๋อ
อ๋อ เอาเป็นเงินไปซื้อเอาก็ห้าพันคือเก่าบ่แม่
ก็ จะว่าแล้วเพิ่นว่าขอเบิ่งเจ็ดว่าซั้น
หือ
ย้านมันบ่พอเพราะว่าซี้นตลาดนี่มันก็สิแพงกว่าเดะ
อืมโอ้
มันสิแพงกว่าเป็นโตหั้นน่ะ
หิวเลย
แพงกว่านี้เนาะ
อาซี้นตลาดน่ะมันสิแพงกว่าเป็นโต
อืม
เพราะว่ามันมันกิโลละแสน
โลละแสน
โลละแสน
ตลาดเนาะ
แม่น
อ่า
โดยๆๆๆ
ยังน้อยๆเองเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันว่าซื้อเป็นโตนี่ผัดซื้อห้าพัน
อ่ะ
บัดเพ้อ
เฮ็ดจังพี่น้อง
อ่าซื้อเป็นตัวซื้อห้าพันถ้าเราซื้อเป็นกิโลมันก็สิแพงกว่านี้เนาะ
อา
เออ
อืม
อ่า
มันอยากข้างได้
อยากแล่นใส่
อยากแลแท้อยากไปอยากบแล้วนี่
อยากบ่แบบบ่
อยากซนน่ะ
อยากชนเนาะ
อยากชนงัวเทิกว่าคืองัวแม่เนาะ
บ่แม่
งัวแม่ งัวแม่คืออยากชนเนาะพี่น้อง เออ
หัวมันตีนมันหางมัน
เพิ่นเอามาผูกไว้จักมื้อแหละน้องทง
ก็ประมาณสามสี่มื้อละ
สามสี่มื้อแหละเนาะ
โดย
เพิ่นเอามาได้อันเป็นทิศแล้วได้
อืม โดยโดยสบายดีเนาะ
มันผูกไว้มัน
กำลังปรึกษา
เนาะ
โดยสบายดี
อ่าเรื่อง
สบายดี
งัวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าเท่าใดก็แม่
แม่น
แม่ว่ากิน
อันเพิ่นซื้อนะห้าพัน
ห้าพันเนาะ
อืม
ถ้าว่าเราไทยนี่สิเท่าใดก็
อยากอันขอเบิ่งเจ็ดพันบ่แล้วซั่นนะย้านอันเพราะว่าเราไปซื้อตลาดน่ะมันก็
อ๋อ
มันแพงซี้นตลาดน่ะ
ย้านย้านชิ้นแพงยังบ่พอกินเนาะ
ย้านมันบ่พอกิน
อืม
อันแขกทางแม่ก็บ่หลายดอกมีแต่พี่ๆน้องๆนำมื้อนี้แหละ
โดย
อ๋อคืองานงานงานแต่งงานดองนี่เป็นเป็นเป็นลูกของเจ้าบ่
งาน ผู้หญิงหั้นลูกของแม่
อ๋อ
และเฮ็ดอยู่เรือนเรือนเพิ่น
เฮ็ดเฮือนเพิ่น
แม่นและแม่บ่มีเรือน
อ๋อแล
เป็นเรื่องไว้เนาะพี่น้อง
และเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ลูกแบบซี้นะแล้วก็เฮ็ดบ่อนเดียวจั่งซี้
และ อืม โอ้
หั้นนะ แล้วบ่อยากเฮ็ดอันหลายบ่อนหั้นนะแล้วอยากเฮ็ดบ่อนเดียวสู่คนสู่
อืม
อ๋อเฮ็ด
บ่มีทางนั้นก็ได้
อ๋อ
โดยโดย
หั้นนะทางแม่ก็บ่มีทางเพิ่นก็บ่มีแล้วก็เฮ็ดบ่อนเดียวว่าซั้น
อืม
โดยโดย
เฮ็ดจักเล็กจักน้อยนี่แหละพอแล้วให้มันทั่ว
เออ
โดย
พอดีถูกตามฮีตของประเพณีแบบซี้นะเขาอยู่กันมากับลูกก็จนใหญ่แล้วได้
โดย อ๋อ
อืมได้ห้าปีแหละ
พัน
ห้าปีเนาะ
ก็ยังบ่มีหั้นแหละจั่งบ่ได้เฮ็ดหั้นนะ
โดย อืม
คือทางดองนี่มื้ออื่น
แม่น
อื่นที่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็คือสิ
อ่า อันเดี๋ยว
เตรียม
เออกะเจียมซื่อๆ
เดี๋ยวเล่นถ่ายแล้วเดี๋ยว
อ่า โดยโดย
แม่ก็มีหมูตัวเดียวนี่แหละซอยลูก
อืม
ที่อ๋อกำลังเตรียมอยู่บ่แม่
แม่นหมูตัวเดียวแหละซอยลูกก็ได้กะหันก็บ่มีนะ
โดย
มีแต่เพิ่นหมด เหล้าน้ำเหล้าพี่ช่างกะเหล้าเบียร์กับเพิ่นเอง
อืม ตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่าคั่วหมูอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ลูกเคยเฮ็ดเวียกกะ
อืม
คือทาง
เดือนหนึ่งล้านห้าหนึ่ง
ป้าป้าน้องธงบ่
อ่า
ลูกเคยเฮ็ดเวียกก็ได้เดือนหนึ่งล้านห้ามันสิพอไปซะ
เพิ่นก็มา ซอยแบบ
เตรียมงาน
อ่าเก็บกากเยี่ยมแบบ
โดย
อ่าซอยป้าซอยลุงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นก็เมื่อแหละแต่เช้าเพิ่นเมื่อแล้วบ่มีเวียกหยังแล้วก็ออกมาแม่ก็บ่มีเวียกหยังแล้วก็ออกมา
อ่า มากับไผก็มากับ
มากับน้องสาว
น้องสาวบ่
แม่น
น้องลินเพิ่นเด้เพิ่นมาแต่โรงเรียน
อืม น้องลิน น้องเฮียน
คือเอามาหลายมื้อ
อ๋อไปถามเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วอาทิตย์บ่ได้
เนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็คักแท้พี่น้องบุ่มคลองนี่ผมอยู่นี่เลยเนาะ อืม เฮ็ดพี่น้องเนาะเอาสวัสดีนะเด้อ อ่า โอ้ มากับไผพี่น้องเอ้ยโอ้สารดีสีบายดีสิไปไสแลนด์นี่
สบายด ไปห้าง
ฮะ
ไปห้าง
ไปห้าน
โดย
ห้านไสเนาะ
ไปซื้อยาสระหัว
อ๋อไปห้านค้า อ๋อ
โดย
ไกลบ่ไปจัง
ค่ะใกล้เติบ
อ่าเข้ามาทางนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ใช่บ่อนเจ้าเฮ็ดทานเฮ็ดหยังอยู่ไสแต่ก่อนเนี่ย
อืมเทิงนี่
อยู่เทิงนี้
โดย
อ๋อ บ่เฮ็ดบ่ช่วงนี้
เฮ็ดขายแล้ว
ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้ว
โอ้ ขายเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขายสอบได้ใดเจ้าเฮ็ดทาน
ขายสอบหนึ่งสามสิบ
สอบสอบปูนเฮานี่บ่
โดย
แล้วเขาเจ้ามาเอาเองเลย
ก็เพิ่นมาเอาเพราะว่าบ่มีรถไปส่ง
อ๋อก็ง่ายเด้อพี่น้องเนาะ อืมเอ้า พี่น้องพามีแท้
โดยเพิ่นมาแต่เรือนพู้นน่ะ มาแต่บ่อนจุดถ่านนี่แหละ
เอาเพิ่นเฮ็ดให้พี่บ่
โดยเฮ็ดนำกัน
เฮ็ดนำกันเนาะ
โดย
อ๋อ บ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ยบ่เคยเข้ามาเทื่อเอ้า อ่าเถอะ สบายดีน้องพามี
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาใช้นั่น
มาแต่เตาถ่าน
มาให้เตาถ่าน <laughs> อ๋อบ่ได้บ่ได้ย้อนได้เจ้าเนาะ
แม่นหากะมาแต่ขึ้นเฮือนเพิ่นอยู่บ้านโคกหากะมา
เมื่อวันโคกพุ่นอีก
แม่นหากะมาเมื่อกี้นี่
อ๋อหากะมากินนี่
โดย
มาจอบเตาถ่าน
ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดเลย
โดย
อ๋อบัดนี้สิสิไปไหนบัดนี้
เมื่อเฮือนพุ่นละเฮือนใหม่
อ๋อมือหุ่นบ่
แม่นเพิ่งนั่น
อ๋อ โดยโดยโดย
หากะเบิดวานนี้ก็สิมากองใหม่อีก
อ๋อเบิ่งวันนี้สิมาเอาขึ้นเข้ามาอีก
โดย
อ๋อพี่น้องพี่น้องเอ้ยน้องพามีเพิ่นอ่ะทางเว้าจิตตอนช่างตอนนั้นน่ะเพิ่นมาเอาแล้วบ่
อืมก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เอาแบบว่าอ่าช่วงช่วงหนึ่งแบบผู้ใหญ่เพิ่นเงียบหั้นนะ เงียบประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแหละเราก็เลยบ่มีเงินก็เลยว่าขายก่อนเพิ่น
อืม อ๋อขายก่อนเพิ่น
โดย
โอ้ยโดยบัดนี้กำลังสิกะเกียมเอาลงมาอีก
โดย
เฮาลงอีกสมมุติว่าเฮาลงอ่าจักมื้อมันสิไล่บัดนี้
ประมาณอาทิตย์ปลาย
อาทิตย์ปลายเนาะ
แม่นถ้าว่ารวมๆกับตัดไม้ก็เป็นเดือนพู้นแหละ
เป็นเดือนพู้นพี่น้องเอ้ย
จั่ง
อ๋อก็ใช้เวลาเติบเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งสิได้ประมาณถ้าสูงสุดก็ประมาณพันปลาย
อ๋อ
โดยพันสองพันสามก็ถือว่าหลายแล้วเนาะ
แม่น
ถ้าบ่เฮ็ดก็จักสิหาแบบใดเนาะอาชีพเราแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ แม่นอ๋อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคนเดียวบ่คือกับไผ
ก็เฮ็ดกับน้องนี่แหละ
อ๋อกับน้องนี่บ่
โดย
อ๋อพอแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ
ขายเบิดอยู่อยากได้บ่
อ๋อ <laughs> ก็คืออ่าเอาไว้ก่อนเนาะเอาที่ทานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แล้วเตาหน้าเนาะจั่งว่ากันใหม่ถ้ามันได้ถ่านแชตหา
อืมแม่น แม่นโอ้เพิ่นก็เก่งในพี่น้องเฮ็ดทาน
โดย
คือเราใช้หยังตัดไม้ตัดหยัง
ก็ใช้เลื่อยใช้พร้า
ใช้เลื่อยใช้พร้านี่บ่
แม่น
อืมนึกว่าใช้จักรใช้หยังคือเขาเจ้านี่
บ่มีนำเพิ่นนะ
บ่มีเนาะ
โดย
อ๋อใช้เลื่อยใช้พร้านี่นะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ยเตาถ่านแบบนี้บ่
แม่น อันนี้เตาของป้าน้องธงเพิ่น
อ๋อ
ของเราก็แบบนี้แหละ แต่หาก็เบิดประมาณสองสามมื้อแล้วแหละ
อื
โดย
มแบบนี้เนาะเตาถ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้บ่เห็นในบ้านเขาเฮ็ดแบบตัดปั้นขี้ตมขึ้นมาเลย
แม่น เพิ่นเอิ้นว่าเตาอบ อันนี้เพิ่นเอิ้นเตาผิง
เตาผีเนาะแบบเนาะ
โดย
อ๋อ
แต่ว่าแบบนี้ก็สบายแนวหนึ่ง ถ้าว่าเรามีน้ำแบบมีมีไดร์ฉีดหั้นนะ คือแบบเรามีไฟฟ้าแล้วก็มีขี้เลื่อยไม้
อ๋อ
ขี้เลื่อยเก่านี่ก็สบาย ถ้าว่าเรามีน้ำมันต้องอ่า
อ๋อต้องได้รดบ่
หม่าน้ำแบบเราผสมคือผสมปูนหั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่ายามนี้มันก็ยากแหน่นะ ก็ยามฝนก็ยาก
แม่น แม่นเนาะ
โดย
อืมอ่าสามพี่น้องเลยเนาะ
โดย โดย อะ สบายดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยโดยสบายดี โดย
พันนี่เดี๋ยวสิทางทางสิจ่ายเป็นเงินกีบเนาะเราก็บ่มีเป็นบ่มีเงินบาทเนาะอ่าเดี๋ยวสิไล่เบิ่งว่ามันเท่าไหร่พี่น้องเนาะเจ็ดพันไล่เบิ่งอยู่เท่าไหร่เนาะว่ามันไป
อืม
จักแหละบ่เป็นแม่บ่เป็น
เจ็ดพันบ่
เดี๋ยว
อืม
มีมีคุณคุณเหมือนกันเนาะ
แม่นนะเอาทับเพิ่งเนาะ
เบิ่งมันก็ได้
เพิ่งเดียวนึง
แม่นั่นบ่ได้มีหยังมีแต่หมูตัวเดียวแล้วกับไก่ตัวหนึง
อ๋อ
อืม
อืม
ถ้าว่าอันนั้นก็สิได้อัน
เท่านั้นแหละ พอซอยลูกเงินคำก็บ่มีแล้ว
อ่า สิได้ไปได้เด้อนี่เนาะช่วงตลาดจักปิดจักโมงตลาดนี่
โดย ห้าโมงแล้วตลาดจ้ะ
ห้าโมง
ห้าโมงหกโมงนะแต่เก่าเนาะ
อ๋อ เออโดยแต่เรื่องงัวนี่ก็มีแต่ว่าอ่าเอาไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยว
อืม
โดย
มื้อหน้าเดี๋ยวลุงสิมาใหม่ว่า
โดย
อ่าเพิ่นสิมอบให้ไผเนาะ
โดย
เรื่องงัวพี่น้องเอ้ย
โดยๆตักน้ำให้เพิ่นนะเพิ่นได้บ่ล่ะ
นี่พันหนึ่งเลยเนาะว่าแสนเนาะ พันหนึ่งห้าแสนบ่
แล้วจะไล่หาแสนเด้อตัวละห้าแสน
ได้ห้าแสนเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะตัวเพิ่น เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม ตกลงคือ
ยังว่าบ่เป็น
ตกลงคือซื้อชีวิตเพิ่นไว้
ไผ
อืม
แม่ ป้าลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่แทนมา
อ่างานมื้อ
อ่าเพิ่นตีราคามาให้
มื้ออื่นบ่
เจ็ดพันพี่น้องเอ้ยว่า
เพิ่นเข้าได้มื้อนี้เนาะ
โพดโพพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย
งัวตัวหนึ่งคือว่าเพิ่นสิเตรียมใส่อ่าในงานแต่งหรือว่างานดองมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเฮาบ่ซอยเพิ่นเพิ่นก็สิลงมือเลยตอนแรกนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่าคั่วหมูอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าเด้อบรรยากาศอยู่นี่ก็ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้องเนาะ เนาะก็ คือทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้ยื้อชีวิตงัวตัวนี้ไว้ อ่าทางผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแม่ยะตาซั่นเนาะ ก็ ขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อเนาะที่ว่าอ่ายื้อชีวิตงัวตัวนี้ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเอาพี่น้องเนาะ
อ่ามานำกันพี่น้องเอ้ย
โอเควันนี้
อันนี้คือทางเฮือนของอ่าน้องธงหลังแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่เคยก็บ่เคยเข้ามาพี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องธงเพิ่นว่านี่เฮือนของน้องแต่ก่อนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็อยู่ป่าอยู่ดอนอยู่หยังซี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเผยเนาะขอบคุณขอบใจที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออ่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโอ้ยแดดก็ให้ร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะแดงๆแล้วก็ อ่าเพื่อมื้อฮอดอีกค่ำพอดีแล้วพี่น้องเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะสำเนียบสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย